อืม เห็นปะ
อ่ะค่ะบริเวณที่นักท่องเที่ยวเดินมาถึงโซนนี้นะคะ จะเป็นโซนทางเชื่อมไปยังห้องโถงด้านหน้านะคะ ด้านบนที่เราเห็นแหลมๆอย่างเงี้ยนะคะนี่คือหินไม่สูงนะคะ จะเป็นเสาหินนะคะ
ใช่ถ้ำ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าม่านหินเมคอน
โอ้ สวยมากเลยตรงนี้ โอ้สวยมากๆเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวรอพี่ โอ้สวยสวย
อ่าห้องนี้คือห้องโถงใหญ่นะคะ จะเป็นห้องโถงที่สูงที่สุดกว้างจนท่าน เมื่อท่านเสียชีวิตลงไปก็มีลูกหลานนะคะปั้นรูปเหมือนเป็นที่ระลึกนะคะ นี่หน้าเข้า ตรงนี้มีชื่อว่าวังจระเข้ก็จะมีหินรูปเหมือนจระเข้อยู่ตรงจุดนั้นนะคะ นี้คือเงา เป็นตอนนี้คือแร่แคลไซต์นะคะประกอบด้วยกันห้า สีเหลือง เทาเขียวนะคะแต่ที่เราจะเห็นอาจจะเป็นเสาหินแดง จะเห็นว่ามีการโยนเหรียญของนักท่องเที่ยวไว้นะคะตรงบริเวณนี้นะ ส่วนจุดนี้คือหินงอกไข่ดาวนะคะ เหมือนไข่ดาวเหมือนไหม อ่าแล้วก็หินงอกไข่ดาวนี้คือเพิ่งเริ่มต้น ส่วนตัวเนี้ย โควิดไม่ใช่ค่ะ ใช่ขึ้นค่ะเลย อันนี้เพิ่งได้มาเลยไม่ได้ไม่สามารถแจกนักท่องเที่ยวได้เพราะว่าเขาให้เรามาคนละชุด เจริญเติบโตนะคะ มันก็จะมีน้ำหยดอยู่ปลายหลอดทุกหลอดเลยนะ อันนี้เป็นหลอดหินปูน ถึงแม้ว่าจะเป็นหลอดหินใหม่แต่ก็อายุมากกว่าหนึ่งปีนะคะ เริ่มมีการเป็นมีเนื้อเยื่อด้านในแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นการที่เราหยิบมาให้นักท่องเที่ยวได้ดูนะคะ ที่มันหักหล่นหักจากการน่าจะเป็นฝีมือของเขาเท้านะคะมาหยุดหล่นมาจากด้านในนะตัวนี้นะ ควบคุมไฟนี้นะคะ สามารถเก็บถุงออกใช้ได้งานได้เลยนะคะ ใช้เสร็จแล้วช่วย ผูกปากถุงกลับให้ด้วยนะคะป้องกันน้ำเข้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าในนี้นะคะ มันจะต่ำลงการใช้ไฟจะน้อยลงนะคะ เนื่องจากเพดานถ้ำต่ำไฟมันจะไม่ การเจริญเติบโตของมันค่อนข้างชัดเจนนะคะนี่เป็นท่อหลอดหินปูนนะคะ จะมีทั้งใสแล้วก็ขุ่นใสก็คือเพิ่งออกมาขุ่นๆก็คือเมื่อมีการสร้างเป็นเนื้อหินแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นไอ้เส้นๆนะคะที่เป็นเส้นๆเหมือนรากฝอยต้นไม้ที่ออกมาจากหินนะ อันนี้คือแร่หินปูนเคียวหรือแร่อิเล็กไทรต์นะคะ ซึ่งกำลังก่อกำเนิดเป็นหินชุดใหม่ในอนาคต นะคะ
กลายเป็นหินแล้ว
ไม่ใช่ไม่เป็นหินลูกสีส้มๆสีส้มๆ
อ๋อ สีส้มๆสีส้ม
มันไม่ได้เป็นหินค่ะมันเป็นสัตว์ถ้ามีชีวิตเคลื่อนที่เดี๋ยวแป๊บนึงมันก็จะเคลื่อนที่เพราะว่าพอมันรู้ว่ามีหายนะคะซึ่งห้องโถงเนี้ยจะมีคราบน้ำให้เราเห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งจะเสมอกันนะคะระดับน้ำสองฝั่งจะเสมอกันเลย บอกบอกได้ว่าถ้ำนี้เคยจมอยู่ใต้น้ำมาก่อนก่อนที่จะเป็นถ้ำบกน้องหมานะคะเมื่อก่อนตอนที่ถ้ำจะเป็น มีการมา ลงพื้นที่ของนักธรณีวิทยาอย่างเต็มพื้นที่ค่ะก็จะมีน้องหมาเดินตามเข้ามาด้วยแต่พอเราเจอว่าที่นี่เป็นมีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นอันดับสองของประเทศไทยก็เลยต้องการ อัตราการเจริญเติบโตของหินนะคะก็จะไม่ได้วัดที่ตัวนี้ตัวนี้คือหินย้อยก็จะวัดที่หินงอก เพราะตัวนี้มันไม่เสถียรสมมุติว่างอกๆอยู่ บรรยายอยู่มือไปตบป๊อกหักจบนะคะจากที่ยาวอยู่สองเซนเหลือ ศูนย์ทันทีนะคะประตูสู่เมืองลับแลช้างลงหายไปในแดนนั้นนะคะ และเดินลงมา ไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวให้ด้านหน้าไปก่อนถ้าอย่างนั้น อย่าติดหนูนะ
Stop.
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ ตั้งแต่พอรู้ว่าเราเข้าไปเราเข้าไปเรา เจอแล้ว